ไม่ก็เขาก็ผ่านมือถือเขาก็เปิดดูว่ามันต้องแก้แบบไหนอะไรเงี้ย แล้วก็จะมี
หนูรู้แล้ว
ก็ไม่มีน้องพี่เป็นพี่พี่ประมาณปีหรือ2 ปีนี่แหละ ช่องนั้นน่ะจำได้ไปไหนเราไม่เจอกันนานมากละ เขาชอบเล่นรูบิกมากแล้วเวลาไลฟ์สดนู่นนี่นะเขาก็จะแบบไลฟ์เรื่องรูบิก แล้วเขาเล่นถึงขั้นแบบว่า ไปแข่งขันแบบ แข่งขันรูบิกอะค่ะ
อันนั้นคนจีนหรือเปล่าครับ ที่เป็นอันดับหนึ่งของโลกอะเด็กอายุ10 ขวบอะ
อืม
เก่งรูบิกอันดับหนึ่งของโลก
ใช่ไหมเห็นไหมเขา
เพราะหมายถึงว่าคือเก่ง เก่งไม่เก่งอะครับระดับโลกอะครับเก่งทุกคนอยู่แล้วแต่หมายถึงว่าทำแก้เร็วอะครับ
แบบมือปุ๊บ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 
ความเร็วในการบิดอะไรพวกเนี้ยครับ
จับเวลา
น้อง น้องเขาอันดับหนึ่งของโลกอายุ10เอง
พี่ดีเขาก็เวลาเขาสนใจเรื่องอะไรเขาก็จะรู้ประวัติอะไรเงี้ย
หนูไม่ได้รู้หรอกครับหนูก็เจอมันผ่านไป
อันนี้แหละเขาเรียกว่ารู้แต่มี่ไม่รู้อะไรไงแสดงว่าเขาให้ความสนใจเรื่องรูบิกแล้วเขาก็จะรู้ว่ารูบิกมีการแข่งระดับโลกใครใครคืออันดับหนึ่งของโลก อายุเท่าไหร่อะไรเงี้ยเขาก็จะรู้เขาก็จะมีข้อมูลของเขานั่นแหละแต่ทีนี้คนที่ทำช่องน่ะมีคนชื่ออะไรไม่รู้อะ ห่างจากพี่ประมาณ2 ปี แต่ว่าเขาดูเป็นผู้ใหญ่มากเลยนะแต่ห่างกับพี่ทีแค่2 ปีนะดูเป็นผู้ใหญ่มาก เอออันนั้นน่ะสายนั้นชอบแบบแข่งเลยแหละแบบปุ๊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 บบางทีเห็นไลฟ์สดก็หยิบมาเล่น
เอาแล้ว
เออ เล่นรูบิก แล้วเขาก็จะแบบ มีการอัพแบบว่าเออตอนนี้วันนี้มาแข่งรูบิกนะครับที่นี่ที่นี่อะไรเงี้ย
โอ้ยสูตรนี้
แล้วก็เฮ้ยที่แบบไม่เหมือนพี่เขาเหรอลูกเอาไหมอะ ลองเล่นดูซิเล่นแบบ แข่งเลยได้ไหมอะไรเงี้ยเดี๋ยวมีพาไปแข่งอะไรเงี้ยลองฝึกดูลูกชอบไหมอย่างเงี้ย เราก็ถามว่าชอบไหมอะ เอาไหมอะลองฝึกมือแบบว่าอยากให้ไปแข่งเลยเงี้ยได้ไหมอย่างเงี้ย
ไม่ไหวหรอก
ตัดก่อนไฮไลท์ พี่ทียังไม่นี้เลยอ่ะ แต่จริงๆแล้วอยากให้พี่ทีลงแข่งนะ ไปยัง60 นาทีแล้วลูกก็พอดีเวลา
รอ รอหมอมีเนี่ย
อ่ะโอเคมาปิดเลยเพราะ64ก็พี่ทีต้องปิดไฟก่อน3 ทุ่มครึ่ง
บ๊ายบายครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe หนูด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะครับสวัสดี
ทุกคน หวังว่าทุกคนจงสนุกเพลิดเพลินกับพี่ทีนะคะวันนี้พี่ทีเขาอะไรบ้างมีไหนไหนเล่าดิมีอะไรบ้าง
เป็นหมูเด้ง หมูเด้ง
ไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรเทคโนหรืออะไร
หมุนตัว
ไป นั่งลง
โอ้โห อันนี้คือที่หนูเห็นหนูบิด
เทควันโด
คือหนูไม่ได้เก่ง
ตัวลอย
หนูไม่รู้เรื่องครับแก้อะไรไม่เป็นไรแค่บิดบิดไปเรื่อยๆไปมั่วๆแค่นั้นเองครับ
อืม
จบปัญหา
เล่นแม่เอาทิ้งหอบทิ้งถุงใหญ่เลย อันนี้ก็ช่วยสมาธิได้นะคะทุกคนรูบิกอะ
แต่ปัญหาคือแค่หนูไม่มีสมาธิ
พิธีเขาก็ผ่านการเล่นตัวนี้มาค่ะแล้วเวลาเขาเล่นเขาก็จะอยู่งั้นนะเป็นเดือนเลยนะอยู่แบบอยู่ทั้งวันน่ะ ทั้งวัน นอนตื่นมาก็เล่นอะไรอย่างเงี้ยก่อนนอนก็เล่นคือเล่นจนหลับอ่ะ เล่นจนหลับพอสักพักเขาก็จะอ่ะ พอละแล้วเขาก็จะรูบิกไปวางแล้วเขาก็นอนตื่นมาก็จับรูบิกอันดับแรกอะไรเงี้ย มันก็แล้วแต่ช่วงวัยช่วงต่อเลโก้ก็ต่อช่วง มีไหนหลักๆก็เห็นแบบที่เขาอยู่นานๆอ่ะก็จะมีรูบิกนี่แหละอยู่นานมากแต่เลโก้ไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะว่า
ตอนนั้นเด็กแล้วก็ชอบ
พี่ พี่ทีสมาธิยังไม่ค่อยนิ่งมากแต่ชอบการต่อมากๆเลโก้อะใช่ไหม
จิ๊กซอว์ใช่ตอนเด็กๆก็นั่งต่อ
อ๋อจิ๊กซอว์ชอบชอบเลโก้มากแล้วก็จะมีน้าเอิร์ธใช่ไหม
นะเออ
น้าเอิร์ธก็ค่อยๆแบบว่าใจเย็นนั่งต่อแล้วทำให้ของเออแต่ครั้งนี้รีบเขาสามารถอยู่ตรงนั้นได้ทีแบบว่า
<laughs> แต่หนูรีบ
4-5 ชั่วโมงอะครึ่งวันอะนึกออกไหมค่ะอยู่กันแบบแทบเต็มวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลองดู ลูกหลานแบบบางทีแบบอยู่แต่มือถือ ไม่มันแล้วแต่มุมว่าเราถ่ายทอดออกไป <laughs> จริงๆพี่ทีนี่แบบว่า สมาธิเขาอยู่กับอย่างนี้มากเลยค่ะ ของไอ้ของเลโก้เบลเลอร์เลยนะอยู่ในห้องเก็บของอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เล่นอยู่ดี
หนูจะเล่นเฉพาะตอนที่มีนะเอิร์ธ ตอนที่มีคนที่พาเขาต่อ คือคุณแม่ก็ต่อกับเขานะแต่ต่อผิด
แต่ไม่สนุก
แต่ต่อผิดน้าเอิร์ธบอกว่าต่อผิดหมดเลยว่าเอ้าเหรอ เราไม่รู้ไง <chuckles> มันจะมีอยู่กล่องนึงตอนนั้นที่แบบว่าเป็นแบบเป็นเรือหรือเป็นอะไรลำใหญ่ๆนี่แหละค่ะ
ยังอยู่อยู่เนี่ยค่ะแต่หนู
อยู่กล่องในห้องเก็บของแหละ
ต่อไม่เป็นชิ้นส่วนก็หายอะไรนู่นนี่นั่น
แล้ว ชิ้นส่วนหายแล้วคราวนี้น้าเอิร์ธเขาเป็นคนใจเย็นน้าเอิร์ธก็คือน้องเขยอะค่ะเสร็จปุ๊บเขาก็เลยบอกว่าเขาบอกว่าพี่ คุณแม่หรือหม่ามี้ตีน้อยอ่ะ คือพี่เนี่ยตอบผิดอะไรเงี้ยเอ้าเหรอ เขาบอกตอบผิดอ้าวแต่ทำไมมันเข้ามันเป็นรูปเป็นร่างทำไมมันเข้าล็อกได้อย่างเงี้ย
แต่หมายถึงว่าอาจจะผิดบางส่วน
เหรออ๋อเขาบอกอันนี้ตอบ